อ้าว เจนมีพี่สาวด้วยเหรอ
โจ ขอเลียทีหนึ่ง
โอ้เจ
น่ากินแบบมีความสุขที่สุด
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P P E แหลกสวัสดีครับผมพีทอีแหลกครับตอนนี้ขอขอบคุณเลยก่อนอื่นนะฮะยำยำจัมโบ้ รสหมูสับสูตรใหม่กลมกล่อมเต็มรสหมูสับสุกอร่อยได้นานขึ้นนะครับผมที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ของเราวันนี้
ปกติพี่กินประมาณกี่ซอง
อันนี้เหรอเคยกินเต็มที่นะ22 23ประมาณแต่สิ่งที่จะทำให้กิน เลยสถิติเดิมได้นะ
ครับ
เป็นเพราะว่ากลมกล่อมสุกอร่อยได้นานขึ้นโอ้โห ลูกตารักตายห่า
ลูกค้าหน้าแข้งเปียกหมดแล้วไอ้เหี้ย
แต่วันนี้นะ แข่งกันหน่อยไหม
อะไรอยู่ดีมาท้าแข่ง
ไม่จะแข่งกันหน่อยไหมล่ะ
แข่งกับใคร
แข่งกับพวกเองอ่ะ
เออ
2 4 6 6 คนต่อ1คนเอาป่ะ
อ้าว
เอามาลองหน่อยป๊อป ขอยำยำพี่1ชาม โอ้ยมาแล้วฮะ
มาแล้วเฮ้ยฟันฟื้นฟันฟื้น
ยำยำ มาฮะโอ้โห ชิมครับ
เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไง หอมปะ
กลมกล่อมจริงว่ะ
หอมมาถึงนี่เลย
กลมกล่อมฮะ
โอ้ อันนี้ซองเดียวจริงเหรอ
ซองเดียวเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะจังวะ
ตอนแรกที่พูดไปกูลดเหลือ10ก็2ได้ไหม ฮะ
โอ้โหโหโห หายใจบ้าง ไม่กินทางจมูกไปด้วยเลยล่ะถ้าซูดขนาดนั้น โอ้โห ซูดไปซูดไป
เยี่ยม very good
เดี๋ยวกูดก็มา
ก็มา
เดี๋ยวเขาก็ฟ้องกันหรอก
แข่งเลยไหม
แข่งแข่งแข่ง
เอาใครเข้ามาก่อน
เดี๋ยวส่งตัวกระจอกสุดไปก่อน
เอาใคร
ไอ้ป๊อป
ไอ้ป๊อปมึงมา เฮ้ย โหยดูคนเสิร์ฟวันนี้ดิ
เอ้ย
คนนี้แม่ใครครับ
แม่บ้านพี่ดูดีจังไหม
แม่บ้านที่อะไรแม่เจน
อ้าวเหรอ
ขอบคุณครับแม่ เฮ้ยมันเอาจริงวันนี้
เอาจริงมันเอาจริง
วันนี้คือกะแจ้งเกิดเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่แจ้งเกิดก็แจ้งมรณะ
อร่อยภาษาเหนือแปลว่า
ล้ำล้ำล้ำ
ล้ำขนาด
ล้ำขนาดเจ้า
ล้ำขนาดล้ำแต๊แต๊
ถ้าเราจะพูดสโลแกนของยำยำเป็นภาษาเหนือจะพูดยังไงยำยำจัมโบ้รสหมูสับสูตรใหม่
ยำยำจัมโบ้รสหมูสับสูตรใหม่
กลมกล่อมเต็มรสหมูสับ
กลมกล่อมเต็มรสหมูสับ
สุกอร่อยได้นานขึ้น
เออ
สุก ล้ำได้เหมือนขึ้น
โอ้ล้ำได้เหมือนขึ้น
เออ
เดี๋ยวรอพี่เล็กเข้ามาเดี๋ยวกูจะให้พูดภาษาใต้
เอ้ยไม่พูดได้ไหมวันนี้
ไม่ได้นี่
แท็กกันหน่อย
ช้อนอ่ะ
นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกพี่เขาไม่เป็นโรค
เฮ้ยแม่งแท็กด้วยมีแท็กด้วยว่ะ
เขาบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว
อืม
โอ้ย
ที่เป่าอะไรขนาดนั้น
ยำยำหอมแต่ปากมึงเหม็นมากเลย
มึงว่าท่อน้ำแตก
พอแล้วครับแม่เดี๋ยวแม่เหนื่อยครับเดี๋ยวผมเดินแทนก็ได้ครับ
โอ้ ใช่ต้องอย่างนี้ห้ามใช้แม่ยายอย่างนี้รู้ไหม
ใช่ถูก
เออ
รู้ไหมทุกวันนี้ในการเลี้ยงลูกสาว3คนมันเหนื่อยมากนะ
เอาพี่เอา พี่สาวมา
อ้าว เจนมีพี่สาวด้วยเหรอ
โจ มีพี่สาวเจนเป็นคนกลาง คนกลางบ้านเจนอะเจนขี้เหร่สุดอะ
เหรอ อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่เอาพี่สาวน้องสาวเขาล่ะ
ไม่เอา
ไม่ทัน
ถ้าเป็นพี่นะ
ว่าไงครับผม
พยา
เทครัว
ใช่
เหรอ เฮ้ยพี่บีมหมดไป3แล้วนะ บีมต้องเร็วกว่านี้แล้ว
เขาบอกว่าให้กินเรื่อยๆแล้วมันจะกินได้เยอะใช่ป่ะ
ใช่
ห้ามยัด
นี่ก็ไม่ได้ยัดมันมีความสุข
มันจะจุก
อ้าวพูดเองนะห้ามยัดนะ
วินต่อเปล่า
อืม
ไม่ขอกูก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
หิวข้าว ไอ้ป๊อปมาถ่าย
แต่บะหมี่สองห่อ
แท็กหน่อยแท็กหน่อย
แฮกหน่อยแฮกหน่อยแฮกหน่อย แฮกกูสิ
อ๋อ
ถ้วยหนึ่งเยอะมากเลยอะ
ป๊อปไปที่ช่วยที่ไป
ดูดิ นี่หมดผมขอนะ
ขออะไร กลับบ้าน
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์
แต่รับรองว่าเราจะอยู่แบบ ปกติสุขมากนะฮะ ถ้ามียำยำ และที่สำคัญนะมันไปซื้อง่ายๆเว้ยมันมีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลย
เหรอ
มีหมด
เซเว่นมีไหม โลตัสมีป่ะ
มี
บิ๊กซีมีป่ะ
มี ถ้ากูพูดอะเซเว่นโลตัสบิ๊กซีเข้ามาจ่ายกูครั้งละ 2,000 นะ
เหรอ พี่ไปเข้าที่อื่นก็ 2,000 เหมือนกัน
อันนั้นเริ่มต้น <laughs> นี่มึงกินจานที่2ใช่ไหม
ใช่
ทำไมวันนี้กินเยอะจัง
หืมหิว
เอากำมันใหญ่ๆหน่อยไทยมันน่ากินน่ะ
มึงอะตัวดีเลย
แต่พี่ไม่เคยเห็นแป๊กกินเยอะปกติชามเดียวแป๊กก็ไปแล้วนะ
กินเหมือนเขาไม่เลี้ยงข้าวกองอ่ะ
ใช่ปกติแม่งไม่เลี้ยงไง
จริงเหรอ
ใช่
กองเฮียอะไรวะมันโหดขนาดนั้นเลย
ใช่กล่องเฮียเฮีย
ทำไมยังไม่เลี้ยงเข้ากองแล้วเงินจ่ายไหมกอง
จ่ายช้า
ช้าด้วยกูเลวจริงๆ
นัดมาโลก็นัดเหมือนแบบโคตรเช้า
แล้วถ่ายจริงอ่ะ
เที่ยงอะไรเงี้ย
โอ้ยเลวเลวเจ้าของช่องแม่งเลว
เลิกก็ดึก
เออเลิกก็ดึก เฮ้ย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 
อ่ะขอเปลี่ยนตัวเลย เจนนั่งกินบ้าง แท็กแต่ต้องแท็กก่อนเปลี่ยนตัวเข้ามาต้องแท็กก่อน
ต้องแท็กเขาต้องแท็ก
ต้องแท็กก่อนต้องแท็กก่อนต้องแท็กก่อน
โอ้โหมันเก็บใส่กระเป๋าเลย
พี่แป๊กเอาใหม่เอาใหม่
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่
ทำไมอ่ะไม่โดนเหรอ
เอาใหม่ มันจะเล่นอะไรปล่อยให้มันเล่น
ดมด้วย
นี่ไปล้วงกะปิที่ไหนมา
แล้ววันนี้มันจะหมดไหมถ้วยนั้นนะมันกินทีละเส้นขนาดนี้
เยอะด้วยนะแล้วก็ดูทีละเส้นสะดวกไหมเวลา
นี่มันต้องงี้ อากาศดีว่ะบ้านพี่อ่ะ
เหรอ มานั่งตรงกูดูดิ สองหลังนี่ไหม้แล้วเนี่ย
มานี่เลย
เดี๋ยวหาอะไรมาบังให้ก็ได้
ลมดีนะ
ลมดีลมดีพี่ แต่ตอนนี้ลมไม่ค่อยดี ปกตินะพี่เล็กอันนี้จากใจเลยนะ เจนกินถ้าเจนกินโอ้ยเหี้ยอะไรแล้ว
โคตรเหี้ยอะไรกลัวล่ม
โอ้กันอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ย
ได้งั้นพี่แบ๊กถืออย่างไรงั้นนะ
ได้
ร้อนตีนร้อนตีน
เลย
ร้อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หาอะไร
อย่างเงี้ย เผาเต็มตัวกูก็อยู่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะมียำยำเย้ ขอเลียทีหนึ่ง
โอ้เจ
น่ากินแบบมีความสุขที่สุด
เฮ้ย อาตี
อร่อยเต็มคำรสหมูสับ
เอ้าพี่แป๊ก
นี
แพ็คให่ม่ใหญ่กว่าเดิม
มึงเลิกพูดนะผิดทุกคำเลยได้ยินที่ถูกอยู่คำเดียวเต็มรสหมูสับนี่
ไม่เดี๋ยวเอานี้มาติดอย่างนี้ พี่จะได้ไม่ร้อนไง
เราอุตส่าห์ทำให้น้องเป็นห่วง
ใช่
ดีดี
โอ้หลุดมือหลุดมือ
เป็นห่วงกูจะเฉาะแต่หัว
นี่ แขนกู
เล็ก
อ๋อโทษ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 ไม่เห็น
นี่ไง
ไม่เห็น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 
เอางี้ไหมลูก
ดีมากไหม
นี่แหละก็ spoil ลูกอย่างนี้ลูกเสียคนเลย
แม่
อ๋อแม่
ไอ้แป๊บ
อ๋อแม่เราขอโทษขอโทษขอโทษ
ทีครับได้ข่าวว่าหิวใช่ไหม
วางที่แม่วางอะไร หิวข้าว
ต่อ มาเจอกันหน่อยไหมครับให้อยู่ทีมเดียวกันด้วยฮะ
อันนี้เป็นนิสัยของพี่ทีเลยนะ ไม่ใช่กินมูมาม มาแดกข้าวบ้านพี่พีท
นะ
ฮะอ๋อพี่ที ลูกชิ้นพี่พีทแม่งติดคอว่ะดูดิลูกมันเริ่มเลย
ให้ลวกให้ลวก
เอาเลยเด้อ ไปบีมตามมึงแล้วครบรอบมึงแล้ว
ยังไม่อิ่มเลยให้ออกแล้วเหรอ
เอายังมีอีกเหรอพี่
แม่งกิน3 ชามอ่ะ
ผมกินไป3เหมือนกัน โอ้ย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 
พีท
สอนให้เด็กมันดู
พอดีกูมีงานอ่ะ
เห็นว่า
จะชิ่งแหละ
ถือว่าพอก่อนแล้วกัน
คำนี้เอาตรงๆก็ได้ไม่ต้องอ้อมหรอก
อิ่ม
2 4 6 8 9
ก็นั่นไงถ้วยนั้น10ไง
เท่าไหร่2 4 6 7 8 9แต่ว่า2 4 6 8 9 10ก็นี่ไงถ้ากูกินจานนี้หมดกูก็
ชนะ
บอกแล้วเนาะ ขอบคุณมากนะครับผม
โอ้ไหว้สวย
ขอบคุณครับที่เข้ามา ขอบคุณนะครับยำยำจัมโบ้รสหมูสับกลมกล่อมเต็มรสหมูสับสุกอร่อยได้นานขึ้นขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในวันนี้ให้กับ Peach Eat Laek ขอบคุณจริงๆนะครับฝากด้วยนะฮะได้ข่าวว่าแป๊ก
ฮะ
แต่งเพลงให้ยำยำใช่ไหม
ใช่ลองเล่นดูแต่ไม่รู้ว่ามันจะ เพราะไหมนะเพราะว่าเพิ่งแต่งไง
อันนี้เพิ่งแต่งใช่ไหมขอฝากช่องแป๊บหนึ่งแล้วเล่นเลยนะ
ใช่ ได้
ครับอย่าลืมเข้าไปกด subscribe ให้กับ Peach Eat Laek ทางช่อง YouTube Facebook แล้วเข้าไป follow IG ที่ peach_eat_laek กันด้วยนะครับผมฝากด้วยขอเพลงยำๆเพราะหนึ่งเพลงครับผม
อ่ะปิด
อยากจะมีความสุขนานๆยืนมันให้นานๆมีเธอคู่กับฉันเรื่อยไป แค่ย้ำความสุขร่วมกัน มีเธอทุกคืนวันกลิ่นหอมความรักของเราเรื่อยไป นานเท่านาน ถ้าเราแยกจากกันเป็นคนละยำถ้าอยากจะสู้ก็ต้องจะมารวมกันยืดความรักออกไปทั้งวัน every day every time we happy and fun เฮียพี่ของเรากินได้ทั้งวันจะเป็นอาหารหรือเป็นชะนีก็พอกันชามเดียวไม่เคยอิ่มสักวันราคากลางเขาไม่ฟรีต้องเบอร์ตอง8 9,000ยำยำมีสูตรใหม่ให้ลองกันนะยำยำจัมโบ้รสหมูสับพร้อมกันยืดความสุขของเราทั้งวันให้กลมกล่อมอร่อยเต็มรสชาติไปด้วยกั
เออขอบคุณยำยำรักนายเลยนะโอ้ สุดยอด เข้ามาครับผมแต่งให้เพลงยำยำหนึ่งเพลงขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับถ้าไม่ อยากจะมีความสุขนานๆยืนมันให้นานๆมีเธอคู่กับฉันเรื่อยไป